ຄັນໄດ້โทรศัพท์สิเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปดิ
เอาไปดิ้น ดิ้นหยังบัด
โทรหาอีแม่ตอนไปโรงเรียน
เอ้าไปโรงเรียนสิโทรหาอีแม่
เอ้าบ่ได้เรียนอยู่บ้าน
โทรหาเฮ็ดหยังไปโรงเรียนก็ไปเรียน
ไปบ้านอื่นพุ่น คิดฮอดก็โทรหา
เอ้า คิดฮอด สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องชายสะหวัน มื้อนี้อยู่เฮือนเด้อ มื้อนี้เด้อ อยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สิมาเบิ่ง สิมาถ่ายนางแพนึ่งข้าวพี่น้อง เฮามาเบิ่งว่านึ่งเป็นหรือบ่เป็น ข้าวเหนียวหอมๆเลย เฮือนเฮากะอยู่แคมทุ่งนา บรรยากาศกะโคตรดีเลย แต่ว่ามันอยากฮกๆเหื้อๆแหน่หน่อยหนึ่ง ฮกๆเหื้อเปื้อน โอ้ย แต่ว่ายามนี้มันบ่เปื้อนเนาะ มันเป็นยามบ่มีฝนตกแล้ว นี่ หนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นางแพนึ่งข้าว เบิ่ง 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 อันนี้ก็นี่คือข้าวเย็นอันนี้เนาะ อ้าว ไฟมอดละติ โอ้ ไฟมอดละบ่มา พี่น้องเอ้ย บาด ติดอยู่บ่ไฟก็ได้ นี่ก็เป็นกระติบข้าวเย็นแล้ว เพิ่นจกใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาถ่าย นี่ล่ะบรรยากาศ โอ้ แคมเฮือนเฮาก็สุดยอดอยู่เด้ มีทุ่งนาพร้อมพี่น้องเอ้ย นั่นรถคนมาแต่ไฮ่แต่นา แล่นลิ้วๆๆลงมา นั่นๆๆพี่น้อง นั่นๆ มื้อนี้ก็แดดบด โอ้ เพิ่นก็มาล้างฝาปิดหม้อพร้อมได้ มันดำบ่เจ้าจึงล้างนี่
มันดำ มันดำ
อ๋อ ล้างให้มันขาว ไปปิดหวดข้าว อันนี้ก็เป็นบ่อนล้างถ้วยล้างบ่วง เป็นไหน้ำ นี่ก็เป็นบ่อนปลูกผักไว้กินพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ผักหอมบัวเนาะ มีครบสูตรได้อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอัน อันนี้หันเป็นหมากเผ็ดก็มี อันนี้เป็นต้นหมากนาว ผักบัว โอ้ย ผักบุ้งก็มีอยู่นี่ มีครบสูตร แน่ น้ำใช้ก็สิเบิดแล้ว หนึ่งข้าว ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลง 5 โมง หนึ่งข้าวแล้วก็สิเมือไปโรงเรียน เดี๋ยว มีหยังอันนี้
ข้าวต้ม
อ๋อ อันนี้ข้าวต้มพี่น้องเอ้ย ขนมแหนบเขาบางคนก็เอิ้นขนมแหนบ ใครมากินเนี่ย ใครมากินชิมเบิ่งก่อน ไผเฮ็ดนี่
อีแม่ ห่ออยู่นะ
อีแม่ห่ออยู่นะ มา กินชิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว้าว คือนุ่มใช่ปะ ข้าวไหม้บ่ ข้าวไหม้พี่น้อง ขนมใหม่ เอ้ยบ่แม่น ข้าวไหม้ เขามาเอามาห่อข้าวต้ม มีมะกล้วย มีใจมะกล้วย
ข้าวต้มนะ
มานั่งพี่ มานั่งพี่สิถาม ได้ยินข่าวว่า อยากได้โทรศัพท์ พี่น้องเอ้ยอยากได้โทรศัพท์ไปบาท คันได้โทรศัพท์สิเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปดิ
เอาไปดิ้น ดิ้นหยังบาด
โทรหาอีแม่ตอน ไปโรงเรียน
เอ้าไปโรงเรียนสิโทรหาอีแม่
เอ้าบ่ได้เรียนอยู่บ้านนี่
โทรหาหยังไปโรงเรียนก็ไปเรียน
ไปบ้านอื่นพุ่นคิดฮอดก็โทรหา
เอ้า คิดฮอด ปานสิมีเงินโทร
แต่เติม
เอาเงินมาใช้มาเติมบัตรบัดโทรหาเงินซื้อบัตรก็ยังบ่ได้บัด
หาเอา
แค้น
มากินข้าวต้มเบ้อ
ตอนนี้ก็มีคนมา
เนาะ
ไปยังอีตาเปิ้ล
เดินเรา
นางน้องสิสัมภาษณ์นี่ หืมมาตะเลนวาว
มาหาขาด
เช้านี้มาแต่ฉากวาวพี่น้องเลย <laughs> มาแต่ <laughs> มื้อนี้มันล่มเพิ่นก็เลยชักวาวเนาะ ขึ้นช่วงบ่ฮะ
มันขาดหางขาด
เชือกขาด
หางขาด
กินมาข้าวต้มแซ่บบ่
นี่นะ
แซ่บ แซ่บหรือบ่แซ่บ
มันแซ่บมันเดือด
บ่แซ่บเพิ่นว่าบ่แซ่บ บ่แซ่บเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
อันนี้ผมก็
เพราะว่าบรรยากาศเฮือนเฮาก็สิประมาณนี้
มันขาด ไปเอาเกาติด ค่ะ
ตอนอยู่ห่านคนก็กำลังสิมาสร้างบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็เป็นอิฐบล็อกอิฐปูนทรายเนาะเพิ่นก็เกียมสร้างบ้าน
หลัง เดี๋ยวกันว่าหลังหางขาด
ก็มีเพื่อนบ้านใหม่ประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าเฮือนแถวนี้มันก็ค่อนข้างอยู่ไกลกันมันยังสะดวกอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ทุ่งนาบ่แม่น ทุ่งนาเฮาหรอกทุ่งนาเขาเจ้าเนาะพี่น้อง ทุ่งนาเจ้าของที่มาสร้างนี่ล่ะ หัวเฮาก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
ปล่อยเพื่อน
ที่ดินเฮาก็เบิดทอเฮ็ดหัวไว้นี้ บัดนี้ก็สิจบคลิป ฝากกดติดตามบ๊ายบาย เฮ้ยตะเฟินกัน